เมฆโหลดคอมพานีปะ
อยู่ทำไม จะครึ่งแล้วแหละ
เฮ้ยพวกมึงไปอยู่ไหนรอนะ เออพวกมึงตรงจุดเกิดหรือว่าออกมา เจอแล้วตรงเกาะ
เดินเดินออกมาเดินออกมาข้างนอกเดี๋ยวก็เจอ
ไปไปไป
นี่ใครเนี่ย <laughs> นารุดสองอะ
จะเล่นกับพวกนี้หรือว่าไง ว่าพวกนี้กำลังเริ่มอยู่อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ใช่ เอาไอ้
มันเริ่มอยู่
มาเข้ามา พิซซ่าลองเข้ามานะ
ไปซ่าเข้ามาดิ
ไอตัวนี้ยังโหลดไม่เสร็จเลย
มาเจอมาเถอะนะ
โอเคได้ละ มา
ไอ้เชี่ยกูลั่นเลยสัตว์คืออ่านคณะรุดสอง yes yes อะไรเดวอสนะ
เออ
เอาไหมอะ แต่ไม่เอาจริงๆอะพวกกูอยากให้ บ๊อบบี้มาเว้ยเหี้ยอยากเห็นมันกรี๊ดพวกกูมีความสุข ไอ้เหี้ยเมฆได้ไอ้เหี้ยเมฆนี่อยากเห็นมากสุดเลยอยากเห็นมันกรี๊ดแบบใจจะขาด
ผมพี่จะมา
มันไม่มาหรอกไอ้เหี้ยนี่กู yes
ไอ้ควายเฮียโง่ไอ้สัตว์กระจอก แม่เย็ดได้แค่นั้นเลยลูกกะลีควยไปฝึกมาใหม่ ไอ้แม่เย็ดใครดูคลิปกูแล้วมึงทำอย่างนี้นะไอ้สัตว์จำคำกูไว้พวกมึงมันลูกกะลีไอ้หน้าหี กูขอดาวคลิปหน่อยเถอะ อย่างมากก็ได้แค่มิกแพ็คแหละไอ้ควายมึงดูไว้ขนาดกูไม่ฟูนะ
ไอ้เหี้ยกู
ขนาดกูไม่ฟูนะเอากูไม่ลงเก่งแต่กับเด็กขยะไอ้เหี้ย
หาน้ำก่อนนะ
นี่มึงเล่น
และอย่ามามองว่าช่องกูหยาบคายนะคือช่องกูไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กอยู่แล้วกูขึ้นไว้หน้าฟีดช่องกูอยู่แล้ว
นี่มึง
ไม่พอใจไปดูช่องอื่น อย่าสะเอะดราม่าแค่นั้นจบไปเหี้ยแยกย้าย